เน่ ครับ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้วันหยุดนะคะ มาเจอกับพัด Madam Bannok Channel นะคะ วันนี้พัดอยู่ที่ต่างจังหวัดนะคะ ออกมาบ้าน บ้านพักร้อนนะคะ จะมาได้เฉพาะช่วง ช่วงหน้าร้อนนะคะ <laughs> จะมาได้เฉพาะช่วงหน้าร้อน วันนี้ก็เลยพาออกมาเดินนิดหน่อยนะคะ ชมบรรยากาศแต่ตอนนี้อากาศยังหนาวอยู่นะคะ ก็ยังไม่มีดอกไม้ ดอกไม้ยังไม่ขึ้นเยอะนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเดินไปดูแม่น้ำ เป็นวันหยุดอีสเตอร์นะคะ ยังดูแห้งๆอยู่เพราะว่าหิมะเพิ่งหมดไปนะคะ รู้สึก
Baby, hey.
ครับ
Hey.
รู้สึก
Come.
ไปหน้าร้อนนะ อากาศจะดีมากเลยค่ะที่นี่ แต่ตอนนี้ก็คือยัง ยังเย็นๆอยู่นะคะ วันนี้ก็แปดองศา เน่
Fan.
<laughs>
Okej.
ไป ไป I make movie from you. <laughs> แดดไม่แรง ถ้าเกิดหน้าร้อนนะคะ จะดอกไม้จะเต็มแล้วก็จะเป็นสีเขียวหมดเลย อากาศที่นี่จะดีมาก แต่ว่าตอนนี้ก็ <laughs> เย็นๆ หนาวๆ แปดองศานะคะ วันนี้ บ้านแถวนี้จะอยู่ได้แค่ตอนหน้า หน้าร้อนนะคะ หน้าหนาวอยู่ไม่ได้ หนาวเกิน แล้วก็ระบบน้ำการใช้การกินก็จะไม่สามารถใช้ปกติได้เหมือน เหมือนในหมู่ ในเมืองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนบ้านบนเกาะนะคะ อยู่บนเกาะ น้ำเยอะแต่ไม่สามารถที่จะใช้ดื่มใช้กินได้นะคะ คือเขาไม่มีระบบ รู้เซโยมา ย่ำ อุ๊บ ดูบรรยากาศนะคะ ถ้าเกิดหน้าร้อนมาตรงนี้ก็จะเป็นละเป็น เป็นหญ้าขึ้นเขียวขจีหมดเลยนะคะ เป็นทุ่ง <laughs> You go there <laughs>
No, no, no.
ไป
We can get him to swim, swim today.
<laughs> ไม่ใช่ มามาปะปาตัก
Yeah. That might fall off now.
<laughs> หน้าร้อนเขาก็จะมีกิจกรรมสำหรับหน้าร้อนที่มารวมกันทั้งหมู่บ้านด้วยนะคะ ตรงนี้ เป็นกิจกรรมที่น่ารัก อบอุ่น ลูซิเฟอร์ Look like he see something. What's that? Come. วันที่เดินทางนะคะ ตั้งใจว่าจะถ่ายวิดีโอให้ทุกคนให้เพื่อนๆได้เห็นบรรยากาศ แต่พอดีว่าเอาน้อง เอาน้องแมวมาด้วย แล้วทีนี้ก็เลยแบบเสียงก็ดังเพราะว่าเขาร้องนะคะ เวลาเราเอาสัตว์เลี้ยงเดินทางนะคะ เราต้องใส่ในเคส ใส่ในกระเป๋าเดินทางนะคะ เราไม่สามารถให้แมวหรือให้น้องหมานั่งในรถได้โดยที่ไม่มีปลอกคอหรือว่า ใส่กระเป๋าแมวกระเป๋าหมานะคะ สวีเดนเป็นกฎ ก็เลยไม่ได้ถ่ายวิดีโอให้ทุกคนได้ได้เห็น ห่างจากบ้านที่พัดอาศัยอยู่ประมาณ ขับรถประมาณสองชั่วโมงครึ่งนะคะ จากบ้านมาบ้านเกาะ เราก็จะมาเฉพาะช่วงหน้าร้อน Now have people and dog. เดี๋ยวถ้าเกิดหน้าร้อนนะคะ พัดจะพามาตกปลาตรงนี้ ปีที่แล้วพัดกับแฟนมาตกปลานะคะ ได้ปลาหลายตัว ได้ปลาเยอะเลย รู้สึก <laughs> ได้ปลาเยอะเลยนะคะ ตรงเนี้ย ปีที่แล้วพัดมาตกปลาครับ ไปไหน <laughs> เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเป็นตาดูดอกไม้นะคะ น่ารักมาก <laughs> ทุกคนเห็นอะไรไหมคะ <laughs> รู้สึกครับมา ปลาเยอะมากเลย เดี๋ยวหน้าร้อนเราพัดจะพามาตกปลานะคะ Lucifer Lucifer
Almost same thing I have everything.
เออ อุ๊ย ทุกคนคะ เจอหงส์ เดี๋ยวพัดจะพาไปดูหงส์นะคะทุกคน ตั้งแต่พัดมานี่ สามสี่ ปีพัดยังไม่เคยเห็นหงส์ตรงนี้นะคะ มีหงส์ด้วยตัวหนึ่ง เขาไม่มีคู่ ดูค่ะ นู่นค่ะ หงส์ ที่สวีเดนยังมีเยอะอยู่นะคะ หงส์ แต่ส่วนมากเขาจะอยู่กันเป็นคู่ แต่นี่อยู่ตัวเดียว หนาวค่ะทุกคน จ้า วิดีโอนี้พัดก็พามาเดินเล่นกับน้องแมวนะคะ เป็นวิดีโอ enjoy แบบ relax นะคะ ยังไงพัดก็ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามให้พัดด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจด้วยค่ะ วันนี้พัดก็ต้องขอลาขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ